วิธีทำต้มกระดูกหมูแก้วใส่ใบชะมวง ใบชะมวงมีสรรพคุณมากมายนะคะ เป็นตำรับยาไทย ใช้ใบของมันมีรสเปรี้ยว เป็นยาระบาย แก้ไข้กระหายน้ำ กัดฟอกเสมหะ แก้ธาตุพิการ ใบของใบชะมวงมีรสเปรี้ยว เป็นยาระบายท้อง อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการต้มกระดูกหมูแก้วใส่ใบชะมวงกันค่ะ นี่คือกระดูกหมูแก้วนะคะ กระดูกของมันจะอ่อนและสามารถกินได้ทั้งหมดเลยค่ะ วิธีการทำนะคะ เราต้องเอากระดูกหมูแก้วมาลวกก่อนนะคะ ใส่เกลือค่ะ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ ต้มให้เดือด แล้วก็ลวกเอาน้ำที่สกปรกและเชื้อแบคทีเรียออกก่อนนะคะ กระดูกหมูแก้วจะได้ไม่คาวค่ะ เทน้ำออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เปิดน้ำใหม่ใส่ ล้างให้สะอาดก่อนนำไปต้มนะคะ ต้มกระดูกหมูเดือดแล้วใส่รสดีเล็กน้อย แล้วก็ใส่เกลือเท่านั้นนะคะ ค่ะใส่เกลือให้พอดีนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบใส่คนอร์ปรุงรสก็สามารถใส่ได้ค่ะ นี่คือใบชะมวงนะคะ ใบแก่ แล้วก็ใบอ่อนปานกลาง แล้วก็ใบอ่อนสามารถใช้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ใบชะมวงมีประโยชน์แก้ไข้แก้ไอ มีรสเปรี้ยวนะคะ เป็นยาระบายแก้ไข้กระหายน้ำ กัดฟอกเสมหะ แก้ธาตุพิการ ใบชะมวงกินสดก็ได้ ทำอาหารก็อร่อยค่ะ ทำได้หลากหลายเมนูเลยนะคะ เมื่อเราล้างใบชะมวงให้สะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้มกระดูกหมูไปได้ประมาณ สามสิบ นาทีให้กระดูกหมูเปื่อยก่อนนะคะ เราก็จะใส่ใบชะมวงลงไปค่ะ เวลาเราใส่ใบชะมวงลงไปนะคะ ใบชะมวงก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทองค่ะ นี่ค่ะ ดูสิคะ เปลี่ยนเป็นสีเหลืองทองทันทีเลยค่ะ หลังจากใส่ใบชะมวงลงไปแล้วนะคะ ต้มต่อไปอีก สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นนะคะ ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ กระดูกหมูต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถเคี้ยวได้ทั้งกระดูกทั้งหมดเลยค่ะ เพราะว่าเป็นกระดูกอ่อนอร่อยมากๆเลยนะคะ ส่วนน้ำซุปก็จะออกรสเปรี้ยว อร่อย อร่อยมากๆเลยค่ะ ซดน้ำซุปคล่องคอ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ต้นชะมวงใช้ประโยชน์ได้แทบทุกส่วนของต้น ตั้งแต่รากเนื้อไม้ และผลโดยเฉพาะใบมีสรรพคุณมากมายเช่น ฟอกโลหิต แก้กระหายน้ำ แก้อาการไอ ลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด และมีคุณค่าทางโภชนาการ ที่สำคัญมีสารสกัดจากใบชะมวง มีกรดซิตริก สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย ยับยั้งเชื้อรา และลดการอักเสบด้วยค่ะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สถานวิจัยยาสมุนไพรและเทคโนโลยีชีวภาพ ทางเภสัชกรรม คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ค้นพบสารชนิดใหม่จากใบชะมวง หรือชะมวงโอน มีฤทธิ์ในการต้านมะเร็งได้ดี ช่วยต้านเชื้อแบคทีเรียที่ก่อโรคทางเดินอาหาร ช่วยยับยั้งเชื้อโปรโตซัวได้เป็นอย่างดี แต่น่าแปลกใจทั้งที่สรรพคุณมากมาย ส่วนใหญ่นิยมนำไปประกอบอาหารคาว เพื่อให้มีรสชาติเปรี้ยวเช่น ขาหมูต้มชะมวง แกงกะทิปลากระเบน อย่างแกงส้มเท่านั้น แถมยังมีแนวโน้มถูกโค่นไปปลูกเป็นไม้เศรษฐกิจมากขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถนำใบชะมวงมาทำเป็นน้ำชะมวงผสมสมุนไพรพร้อมดื่ม และนำใบชะมวงมาผสมกับสมุนไพร อาทิดอกอัญชัน ตะไคร้ใบมะกรูด จนได้น้ำสมุนไพรสีชมพูอมม่วง มีกลิ่นหอมของสมุนไพร รสชาติเปรี้ยวอมหวาน อุดมไปด้วยธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ